21 ดาบชั้นยอด 21 ดาบชั้นยอด Great Great Blade หรือในภาษาญี่ปุ่น โอวาซาโมโนะ นิจูอิโกะ คำว่าโอ ก็จะแปลว่าใหญ่ หรือยอดครับ คำว่าวาซาโมโนะก็จะแปลว่าดาบที่คมกริบ คำว่านิจูอิก็จะแปลว่า 21 คำว่าโกะก็จะแปลว่า วิศวกรรม การสร้างสรรค์ครับ ดาบในคลาสนี้ ตัวดาบจะมีความหรูหรา สวยงาม สื่อถึงความปราณีตของบรรดาช่างตีดาบ ดาบชั้นยอดหลาย ๆ เล่มจะถูกตีขึ้นจากน้ำมือของปรมาจารย์ช่างตีดาบระดับสมบัติของชาติ ตัวอย่างเช่น ชิโมซึกิโคซาบุโร่ที่ได้ตีดาบชั้นยอดอย่างเอ็นมะขึ้นมา เพื่อเป็นสิ่งบรรณาการให้กับโชกุนของแคว้นวาโนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไต่เต้า แค่ชื่อเสียงของโคซาบุโร่เท่านั้น ดาบที่เขาตีขึ้นมาเนี่ย มันก็จะถูกจัดลำดับขั้น ให้ขึ้นมาอยู่ที่ลำดับ 21 ดาบชั้นยอดแล้ว ความพิเศษของดาบในคลาสนี้ นอกจากจะหรูหรา สวยงามแล้ว ก็ยังขึ้นชื่อในเรื่องของความแข็งแกร่ง ทนทาน คมกริบจนสามารถสร้างบาดแผลให้กับเจ้าทะเล ผู้ที่มีฮาคิเกราะขั้นสูง หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตขั้นสูงในเทพนิยายอย่างมังกร ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ แล้วก็อีกตามเคยครับ ถึงแม้ว่าดาบคลาสนี้จะมีถึง 21 เล่ม แต่ดาบที่ปรากฏออกมาภายในเรื่องวันพีชนั้น กลับมีเพียงแค่ 5 เล่มเท่านั้น ผมขอพูดถึงดาบเล่มแรกกันก่อนเลยก็แล้วกันครับ